สวัสดีครับไนท์ร้อยยี่สิบห้าผม สายแปลกดอนหวาย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อต้นครับ
แต่ก่อนเธอบอกว่าฉันแสนดีแล้วมาวันนี้ทำไมมันไม่ดี มันไม่วิบวับวิบวับมาลองกองแกงมานุงมาแนงมา
ต้นนะครับผมเจ้าของไนท์ร้อยยี่สิบห้าคันนี้นะครับคุณต้น ไนท์ร้อยยี่สิบห้าคันนี้มีอะไรแต่งอะไรไหมครับผมช่วยนำเสนอนิดนึงครับผม
ก็มีเป็นบัมโบ้ฐานดำ
บัมโบฐานดำนะตัวนี้
มือสองครับ สองพันห้าผมจับมา
อ่าประมาณสองพันห้านะครับ
เทิดเบิกใหม่ก็ประมาณสามพันกว่ากว่าบาท
อืมสามพันกว่าบาทนะครับผม
ครับ ก็จะมีเป็นฝาเด
ฝาเดตัวหน้านะครับผมตรงรุ่น
พันแปดครับ
พันแปด
ครับ
อ้ามีขายืดไทเทด้วย
ครับ ของช่างอิดครับสารยา
ช่างอิสระยา
ครับผม
ประกับเป็น ที แซด เอ็ม นะครับ
ครับผม
อ่าประกับไฟด้านซ้ายอันนี้เป็นของอะไรนะครับผม
อันนี้เวลครับ
ฮันนี่เวลตัวนี้เป็นงาน
เป็นงาน
สิบ เอ
สิบ เอ ครับ
สิบ เอ
พันกว่าบาท
อุ้ยไม้ตรงรุ่นครับผมหูเล็กไม้
ครับ เบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่ เบิกใหม่เลขไม้ตองเก้าเลยครับผม ปั๊มล่างครับปั๊มล่างปั๊มล่างเป็นของอะไรครับผม
ปั๊มล่างเป็นผีเสื้อครับ
เป็นเบมโบผีเสื้อนะครับ
ครับ
ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับผม
สองพันห้าครับ
สองพันห้าเป็นงานแท้ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วไนท์ตัวนี้มันใส่จานตรงได้ด้วยครับผม จริงมันใส่ไม่ได้อ๋อใส่แปลงอ๋อมีอะแดปเตอร์มีอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ของอะไรครับผม
แปลงครับ ครับ ครับ ของหนุ่ยครับ
ของหน่วยราคาอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ฮะ
ประมาณเจ็ดแปดร้อยครับ
เจ็ดแปดร้อยนะครับเบรก
ของ อี เอส ครับ สายประกอบ
สายเบรกเป็นของอี
สายแท้ครับ
เอส สายแท้ครับ เส้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับสาย อี เอส
พันแปดครับ
มันพันแปดนะครับผม
ครับผม
ยางหน้าก็เป็นยางตรง Honda ตรงรุ่นนะครับผม
ครับ
ขอบล้อเป็นของยี่ห้อ
คอมดาวครับ
คอมดาว ครับก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับผม ช่วงหน้าหมดแล้วก็ไล่ลงไป สายหัวเทียนก็เป็นงานแต่งทั่วไปตามตลาดทั่วไปนะครับ
ครับ
นี่เลยจุกอุดเลสซิ่งตรงรุ่น เป็นของแท้รุ่นโบราณเลยนะจุกอุดเลสซิ่งตัวนี้ผมเคยเจออยู่
ครับ
ก็ไล่ไปโอลิงหลัง
โอลิงหลังเป็น
ตัวนี้ก็เป็นงานแท้
มือ งานแท้ครับ มือสองซื้อจับมาแปดพันกว่า
ประมาณ แปดพันกว่าบาทนะครับ พักเท้าหลังพักเท้าหลังผมเห็นพักเท้าหลังอยู่ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทครับ
อ่าห้าร้อยบาทเป็นอันนี้เป็นงาน A ใช่ไหมครับงานก๊อป
ใช่ครับ เป็นงานงานกับ
งานก๊อป มีคาร์บอนอ่าคาร์บอน
คาร์บอนเป็นของงานหุ้มครับ เป็นของนิว
นิวคาร์บอนนะครับสวยงามครับผม
นิวคาร์บอน ครับ
อ่าผมเห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้นี้หน้ารถ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ทำไมถึงเป็น พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ครับผม
เพราะว่าแปลงเป็นหัวฉีดครับ
คันนี้เป็นไนท์หัวฉีดนะครับ ขอดูใต้เบาะหน่อยไนท์หัวฉีดจริงหรือเปล่า หัวหัวฉีดแล้วนะครับผม โอ้ปลั๊ก เอฟ ไอ ตรงรุ่นนะครับผม ครับแล้วสเต็ปเครื่องคันนี้มีอะไรบ้างครับ
สเต็ปเครื่องเป็นลูกห้าเจ็ดไม่ชักครับ
แปลงหัวฉีดเลยเหรอฮะ ห้าเจ็ดไม่ชัก
ครับ
เป็นเรือนของอะไรครับ
เรือนเดิมครับ
เรือนเดิมของ ปาวานนะ
ปาวานครับ
โอ้ยมีหัวฉีด มีเซ็นเซอร์ตรงรุ่นด้วยนะครับ ไหนหัวฉีดครับผม ขอฟังเสียงเครื่องหน่อยครับ ไหนๆก็ไหนๆนะ ของแปลงหัวฉีดนะผมไม่เคยเจอ โอ้พอ เอานิดเดียวพอแล้วเสียงดังครับผม เดี๋ยวโดนเล่น <laughs> เอาปิดเลยครับผม เอาแล้วชุดหัวฉีดนี่จบมาจากที่ไหนครับผม
ร้านช่างตาลวัฒนาครับ
ช่างตาลวัฒนานะครับผม ชุดสีนี่เบิกใหม่ทั้งคันเลยหรือว่าทำสีครับเนี่ย
เบิกครับ
เบิกนะครับผม โหสวยมากเลยคันนี้ ช่างตาลวัฒนาครับผม เดี๋ยวผมขึ้น ชื่อ Facebook กับเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ ราคาแปลงหัวฉีดประมาณเท่าไหร่ครับผม
เจ็ดแปดพันนะครับ
ประมาณเจ็ดแปดพันนะฮะ อืม จบ บอกเลยเด็ด ไงฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ